ตำบักหุ่งครับมื้อนี้ครับ ตำบักหุ่งแบบบ้านๆนะครับ ใส่กระเทียมพริก
ไม่เอาลูกอันนี้เอาไม่ได้ลูก
ใส่พริกสดพริกแห้งนะครับ แล้วก็กระเทียม ผงนัวน้ำตาลจักหน้อยหนึ่งนะครับ ก็น้ำปลาร้านะครับปลาร้าปรุงสุกนะครับ ตำแบบบ้านๆนะครับผม น้ำตาลต้องใส่นะครับมันยังกลมกล่อมครับใส่น้ำตาลนี่กลมกล่อม ขั้นตอนการปรุง ผงนัว ผงนัวอีกจักหน่อยหนึ่ง โอเคครับ น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้ามาเขย่ามาแม่ <coughs> เปิดได้เปิดได้เปิดได้ยัง อ่ะ ใส่เข้าไป พอก่อนพอก่อนพอ
ยัง
มันจะเค็มเกิน อ้าว พอแล้วโอ้ยน้ำปลาจะเพิ่งใส่เดี๋ยวมันจะเข้มโพด
ไม่เค็ม
มา ครับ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 
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ตำแบบบ้านๆเฮานะครับ ตำบักพริกดิบกระเทียมแล้วก็เอาบักพริกดิบกับพริกแห้งใส่น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ว่าสิบ่ว่าพี่น้องอดบ่ได้ <laughs> ตำบักพริกดิบใส่บักพริกแห้งใส่กระเทียม กินบักพริกดิบกับพริกแห้งมันจะเข้ากันนะครับ มันสิหอม ตำ อันนี้ลาบปลาครับผม ก้อยปลานะก้อยปลา ลืมบอกผมใส่บักม่วงคือก้อยกระป๋อมนี่เด้อครับนี่ ใส่ก้อยใส่บักม่วงพร้อมคือกระป๋อมนี่นะ แต่สุดท้ายผมใส่ บักม่วงสับใส่ลงน้ำพร้อมนะครับผม โอ้ หอมสามบาทเลยครับ สุดยอดแล้วผมชิมตำบักหุ่งกันเด้อ จะเป็นยังไงส้มตำตำบักหุ่ง อัน ท่านผู้ชมถ้ากินตั้งโดนเพิ่นก็จมอยู่หั่นล่ะพ่อผู้ใหญ่มาแต่พูนล่ะ ทั้งตำบลเขื่องคำเพิ่นมายามมื้อนี้ เป็นเกียรติหลายค่าทายแต่คลิปแล้ววะ บ่ได้กินดอกมื้อนี้แล้ววะ ถ้าจะข้าวพ่อผู้ใหญ่เอ้ย เอาน้ำปลามาใส่อีก บ่พอบ่พอ
ใส่ปลาแดกมา
มันจังนัวบ่ เอาน้ำปลาขอเป็นน้ำปลาเสื้อเนี่ย
น้ำปลาบ่
แล้วเอาสมมาใส่อีกสมมะนาวใส่อีกนะ
ใส่ซ้ำไหนนี่
เอาลง เอาลงอีกช้อนนึง เอาบักนาวมาใส่ไปเถอะนี่ บักนาวเด้อ เอาเปลือกมาใส่น้ำจังหอม ตำเข้าไป เที่ยวนี้คือบ่ต้องชิมเลยแต่ใส่แทมนี่พอดีเลย จบครับพี่น้องเอาจานมา สองจานพอดีเลย พอแล้วพอแล้ว อาจารย์มา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้พอ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ผู้เก่าน่ะหลายเสียมีผู้เดียวล่ะ
เอามาสองจานเลย พร้อมเสิร์ฟนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ ส้มตำแบบบ้านๆของเรานะครับ เอาเลยครับผม สองจานนะครับ มา เอาตรงนี้ให้ก่อน สองจานนะครับทำสองจานนะครับ
ผู้ทาโดนกัน
สองจาน โอ้ข้าวเหนียวห่อนๆ มาครับมาใครบ่ทันกินข้าวแลงมาเด้อประเทศนี้ สุดยอดพร้อมเสิร์ฟครับผม ส้มตำนะครับ ทอดปลาแห้ง มามากินนำกัน